พี่น้อง มาล้างเห็ดซอยแหน่พี่น้องพุ่นน่ะ เห็ดนาแลพี่น้อง เห็ดนาแลเต็มกระตาพี่น้องเอ้ย ได้เต็มกระตาคือเก่าจ้า เบิ่งแหน่พุ่นน่ะดอกเห็ดพี่น้อง ดอกเห็ด เอ้ยพี่น้องเอ้ย มาล้างซอยแหน่พี่น้องเห็ดนาแล มื้อนี้ได้แต่เห็ดนาแลดอกตุ้มุตีมิดอกบานเพอเวอร์เพเวพี่น้องเอ้ย ทั้งบานทั้งตูม เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย กำลังต้มน้ำลวกอยู่จ้ะ นะ เห็ดเพิงก็ได้อยู่จ้ะเห็ดเพิงกรอบ เห็ดนาแลตุ้มุตีมิหลายคักพี่น้อง เห็ดนาแลเห็ดตะไคร้ เห็นบ่พี่น้องพุ่นนะ เนี่ย เออ นะพี่น้อง ตุมุตีมิมึงเนี่ยมึงดอกนี่ นาแลดิพี่น้องพุ่น นุ่มๆอยู่ เอ้ยพี่น้องเอ้ย เอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่เห็นแนวเดียวมือนี่ เห็นหน้าพูนเบิ่งเนี่ย <laughs> พี่น้อง ปฏิว่า อันย้ายพระดาเอาคลิปผู้อื่นมาลง เอ ไอ ให้เพิ่นหูแน่ พูดเบิ่งแน่พี่น้อง อืม เพอเวอร์เพเวเนาะพี่น้องเนาะ ตุมุติมิเบิ่งแน่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมึง แต่ละดอกมึงดู ตัดขาก่อนพี่น้อง อืม นะ ดอกคนนี้ ก็เลยสิมุน มึงพี่น้อง เบิ่งแต่ละดอกกูดูพี่น้อง โพดเนาะพี่น้องเนาะ โพดโพอีหลี แต่ละดอกนี่ ดอกงามงามเลยพี่น้อง เห็ดตะไคร้กับเห็ดนาแหล่ ล้วนล้วนเลยพี่น้องเลย แต่ดอกงามเห็นบ่เป็นบ่ ห้องกรีดกรีดอยู่ ในป่าผู้เดียวพี่น้อง เบิ่งเลยเบิ่งเห็ดเพิงดอกนี่ เบิ่งดอกนี่พี่น้อง มาเบิ่งดอกนี่กันดู โอ้ พี่น้องเอ้ยเห็ดหน้าแดงก็มีแน่อยู่ อืม ส่วนมากสิเป็นเห็ดหน้าแหล่เลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พุ่นน่ะมีแต่ดอกงามๆดอกใหญ่ๆเด้พี่น้อง ว่ามันค่อยเว้าเป็นเด้ สิเอามา ลวกแล้วก็สิอั่นเอามาไว้ ใส่ถุงไว้แต่กินเนาะพี่น้องเบิ่งพี่น้องมึงแหน่ เบิ่งดอกเพิ่นแหน่ เพอเวอร์เพเวเบิ่งก็ดูล่ะ ยายกำลังต้มน้ำอยู่ แต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย นะ โอ้ย อันนี้สิเป็นเห็ดเผิ่งตระกูลคาไล่พี่น้องตุปุติปิอยู่ แบกแกนพิน แบกแกน พินส์ อันนี้เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง เต็มอ่างเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งขาเห็ดอันหน้าแหล่ ตุมุติมิ ตุกุติกิพี่น้อง มีแต่ดอกสวยๆงามๆดูสิพี่น้องจ้า มันก็ดูล่ะ ซ้อน้ำข่อยบ่พี่น้อง โอ้ย คักอีหลี เต็มถาดเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ อันนี้เป็นเป็นตระกูลเห็ดเผิ่งจ้ะพี่นี่เห็ดเผิ่ง ดอกตุ้มุติมิเลยพี่น้อง ตุมุติมิ นี่นะ แต่ดอกใหญ่ๆเฮ้ยพี่น้องเลย เห็ดนาแลกับเห็ดเผิ่งกรอบ สุดยอดมากเลยวันนี้ อ่ะฮะว่าไง ดอกตุมุติมิ ตุมุติมิพี่น้อง อืม ได้พี่น้อง พูดนะ เต็มถาดเต็มอัน ซองกระตาพี่น้องเนี่ยซองกระตา เต็มมันมองอ่างล่างถ้วยเลยจ้ะพี่น้องมาล้างเห็ดซอยแน่